สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่นะคะวันนี้ช่องน้องชมพู่ผาบ้านราคาถูก EP พิเศษที่166นะคะพี่พี่ค่ะวันนี้หนูก็ได้มีผ้าหลากหลายมาฝากพี่พี่กันเหมือนเดิมด้วยนะคะฝากพี่พี่ที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการนะคะดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะห,หนูจะไม่ค่อยได้บอกว่าคือพระอะไรนะคะส่วนมากหนูจะบอกเป็นหมายเลขเลยนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆคนไหนอยากปิดก็สามารถโทรมาปิดบอกอีพีกับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะองค์ละหนึ่งรห้าสิบบาทหมดทุกองค์นะคะวันนี้รายการรายการที่หนึ่งนะคะพี่เป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ รายการต่อไปไรายการที่สองเป็นบางขุนพรมนะคะรายการต่อไปรายการที่สามค่ะบางขุนพรมนะคะรายการต่อไปรายการที่สี่นะคะพี่หนูไม่ค่อยแน่ใจนะคะรายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะแอดไลน์เข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะสักคู่นะคะรายการต่อไปรายการที่6ค่ะรายการต่อไปรายการที่7นะคะ การต่อไปรายการที 10, ่8ค่ะรายการต่อไปรายการที่9นะคะรายการต่อไปรายการที่10ค่ะรายการต่อไปรายการ1 1บอ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการสิบสองค่ะพี่พี่รายการต่อไปรายการสิบสามค่ะรายการต่อไปรายการสิบสี่นะคะรายการต่อไปรายการสิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการ16บหกค่ะพี่พี่รายการต่อไป17นะคะรายการต่อไป18ค่ะรายการต่อไป19นะคะ รายการต่อไปยี่สิบค่ะหนึ่งร้อห้าสิบาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่ๆค่ะามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบาทนะคะพี่ๆีท่านไหนสะดวกโอนหนูจัดส่งของให้ฟรีนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหลวงพ่อเอียนะคะรายการต่อไปค่ะยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปยี่สิบสามค่ะรายการต่อไปยี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปค่ะยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่27ค่ะพี่บีรายการต่อไปค่ะ28นะคะรายการต่อไป29ินะคะรายการต่อไปสาสิบนะคะ ราการต่อไป31นะคะรายการต่อไป32ค่ะพี่พี่รายการต่อไป33คะ่ะรายการต่อไป34นะคะ รายการต่อไปสามสิบห้านะคะรายการต่อไปสามสิบหกค่ะพี่พี่รายการต่อไปสามสิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปสามสิบแปดนะคะ รายการต่อไป39มสิบค่ะรายการต่อไปรายการที่40นะคะรายการต่อไปค่ะสี่สินะคะรายการต่อไป42่สิบค่ะพี่พี่ รายการต่อไปสี่สิบสามค่ะรายการต่อไปสี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปสี่สิบห้านะคะรายการต่อไปสี่สิบหกค่ะ รายการต่อไป47นะคะรายการต่อไป48นะคะรายการต่อไป49นะคะรายการต่อไปรายการที่50นะคะ รายการต่อไป51นะคะรายการต่อไป52นะคะรายการต่อไป53นะคะรายการต่อไป54นะคะ รายการต่อไป55นะคะรายการต่อไป56นะคะรายการต่อไป57นะคะรายการต่อไป58าิบค่ะ รายการต่อไปห้าสิบเก้านะคะรายการต่อไปหกสิบนะคะรายการต่อไปหกสิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปหกสิบสองนะคะรายการต่อไปหกสิบสามค่ะ รายการต่อไปหกสิบสี่นะคะรายการต่อไปหกสิบห้านะคะรายการต่อไปหกสิบหกนะคะรายการต่อไปหกสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไป68นะคะรายการต่อไป69นะคะรายการต่อไปเจินะคะรายการต่อไปเจอนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบสองค่ะพี่พี่รายการต่อไปเจ็ดสิบสามนะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบสี่นะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบห้านะคะ รายการต่อไป76นะคะรายการต่อไป77นะคะรายการต่อไป78นะคะรายการต่อไป79นะคะรายการต่อไปรายการที่80นะคะ รายการต่อไป81นะคะรายการต่อไป82นะคะรายการต่อไป83นะคะรายการต่อไป84นะคะ รายการต่อไปรายการที่85นะคะรายการต่อไป86ค่ะรายการต่อไปรายการที่87นะคะรายการต่อไปรายการที่88นะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบเกนะคะรายการต่อไปรายการที่เก้าสิบค่ะรายการต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปรายการที่เก้าสิบสองนะคะรายการต่อไปรายการที่เก้าสิบสามนะคะ ายการต่อไปรายการที Power ่94นะคะรายการต่อไปรายการที่95้าานะคะรายการต่อไปรายการที่96นะคะรายการต่อไปรายการที่97นะคะรายการต่อไปรายการที queen. ่98นะคะ รายการต่อไปรายการที่99นะคะรายการต่อไปรายการที่100ค่ะรายการต่อไปรายการที่101นะคะรายการต่อไปรายการที่102นะคะ หนึ่งร้อยสองนะคะรายการต่อไปหนึ่งร้อยสานะคะรายการที่1นึรานะคะรายการต่อไปหนึนะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะหนึร้อยสีนะคะพีรายการต่อไปรายการที่หนึนะคะ 105นะคะรายการต่อไป106นะคะรายการต่อไปค่ะ1 0 7นะคะรายการต่อไป108นะคะรายการต่อไป109นะคะ รายการต่อไปหนึ่งร้อยสิบนะคะหลวงปู่สุขนะคะรายการต่อไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปหนึ่งร้อยสิบสองนะคะรายการต่อไปหนะะึ่งร้อยสิบสามค่ะ รายการต่อไป114่งร้อยสิบสี่นะคะรายการต่อไป115่งร้อยสิบห้านะคะรายการต่อไป116่งร้อนะคะรายการต่อไป117คะ่ะรายการต่อไปหนึ่นะคะรายการต่อไป1 1ึ่นะคะ รายการต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอันนี้ได้สามองนะคะ1น0อห้าสิบาทได้ทั้งกล่องน,นะคะพี่ๆคะ่ะขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามหนูได้นะคะรายการต่อไปค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะรายการต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะพี่ๆชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะบอกหมายเลขหนูอย่างเดียวก็ได้นะคะรายการต่อไปรายการสิดท้ายนะคะหนูไม่ทราบผ่านนะคะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกับหนูได้เลยนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนูๆด้วยนะคะสำหรับ EP 166นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากคะ่ะ